สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมณฉัตรหาดใหญ่นะครับ จากร้าน ArmHatyaiSuperBike นะครับ วันนี้พามาดูรถเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะดูรถเรามาขอพูดที่ร้านก่อนนะครับ ArmHatyaiSuperBike นะครับ ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์2เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์2เทศบาลนครหาดใหญ่ ใกล้กับบิ๊กซีคลองแหครับ โรงพยาบาลศิครินทร์โรงพยาบาลหาดใหญ่ เทศบาลนครหาดใหญ่วงเวียนน้ำพุใกล้หมดเลยนะครับ ถนนลพบุรีราเมศเข้ามาหาดใหญ่ก็ใกล้หมดเลยนะครับ อยากทราบรายละเอียดร้านตำแหน่งที่ร้านนะครับ 0846329451 0846329451 ID Line IDOLARM นะครับ ติดร้านหนังสือสวรักษ์ศึกษาพันธ์นะครับ ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์2นะฮะ ร้าน ArmHatyaiSuperBike กำลังวอร์มเครื่องอยู่นะครับ เพิ่งมาเมื่อวานเลยนะครับ Kawasaki zx6r นะครับ ตัวแรงในคลาส 600 cc นะครับ ใน section นี้นะครับก็จะมี R6 ZX6 นะครับ CBR 600 Double R นะครับ ให้ต่อสู้กันนะฮะ อันนี้ 9,500 โลนะครับ เสียงเครื่องยนต์ครับ อาจจะเสียงดังหน่อย เดี๋ยวผมดับเครื่องนะครับผม มาดูมอนิเตอร์นะครับ 9,593 โล ปี 2019 นะครับ พศ 19.21 นะครับ รถมือเดียวนะครับ รอเล่มปิดไฟแนนซ์แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ รถสวยงามครับ ท่อมาพร้อมท่อชิวแต่ง สวยงามท้ายสั้นครับ ยาง Bridgestone สวยงามมาก คันนี้คศ 19.2021 นะฮะ ลูกค้าก็เป็นคนสามจังหวัดครับ รถอยู่หาดใหญ่นี่เอง สวยงามครับ คันนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้านะครับ มีแปะสองข้างเล็กๆน้อยครับสองข้างบอกกันตรงๆครับ รถจากร้าน ArmHatyaiSuperBike นะครับ เราให้ดูรายละเอียดกันชัดๆนะครับ บอกกันตรงๆเลยว่ามีอะไรบ้างนี่ครับริ้วรอยการแปะฝั่งนี้ นะฮะ แล้วก็อันนี้ฝั่งขวานะ แล้วก็ผมให้มาให้ดูริ้วรอยการแปะฝั่งซ้าย คุยตรงๆเลยครับ เป็นรอยบนสติ๊กเกอร์นะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆนะครับรถพร้อมกับขี่จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งไว้ในเพจนะฮะพอดีรถเพิ่งมาเมื่อวานยังไม่ได้ ดูตัวเลขเลยนะฮะ ท่อแต่งครับ JP Racing เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทอีกทีครับ ฟังเสียงท่อครับ โอเคสะใจมากครับ ArmHatyaiSuperBike 0846329451 เรามีรถมากกว่า 30 คันให้เลือกนะครับ ตรงหน้าก็ X Max MT 07 CBR CB 650 มีเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีทัดตัวพันนะครับ ก็มี CBR ตัวพัน ในคลาสนี้มี 2 ตัวนะครับ R6 และ ZX6 นะฮะ ให้ดูกันเต็มๆครับ ของเดิมมี 0846329451 นะครับ ลองดูลองพิจารณาดูนะครับว่า โดนใจมุมไหนยังไงบ้างนะครับ Kawasaki zx6r โอเคครับผม เดี๋ยวให้ดูหน้ากันหน่อยว่าณฉัตรเป็นยังไง ดีครับ อย่าลืมนะครับ 0846329451 ArmHatyaiSuperBike นะฮะ ปกติก็ได้ยินแต่เสียงกันเนอะ นะฮะ โอเคครับ บอกลาคันนี้ครับ